เอาละครับผมสวัสดีครับพบกับช่อง Model Shop All cartoon กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาพบกัน part ที่ 17 นะครับผมลังใหญ่มากเลยเปิดกันเลยครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะครับที่กด ไลค์กดติดตามกันมานะครับอย่างคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์กันอีกเช่นเคยนะครับผม เข้าเรื่องเลยเป็นงานโชโดที่เพื่อนๆถามหากันนั่นเองนะครับผมก็เมื่อกี้จะเป็นในส่วนของ part นะครับนะเป็นอาวุธเป็นฐานต่างๆมาดูเลยครับมือ2แบบลั่นๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่มาอย่างนี้น่าจะครบทุกตัวนะก็จะมีคอสมีเอ็กเซมีบิลมีบัตสต็อกมีเนี่ยโหมีหลายตัวมากเลย ไป1แพ็คนะครับผม ไปแบบไวๆนะครับเพราะมันเยอะมาก นี่ก็เป็นพวกอาวุธเป็นพวกฐานเป็นพวกเกราะนี่มีฐานแม็กโลกแสดงว่าแม็กโลกต้องมีในตัวนี้แน่เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ก็เป็นในส่วนของเสาอาวุธต่างๆนะครับโอเคไป นี่แวบๆเมื่อกี้เห็น EVO ใช่ไหมเห็น EVO ใช่ไหม เป็น EVO เฟสเลยครับเฟส4นะครับผม แล้วก็มีเวฟมีอะไรเนี่ยอะไรนะพารา DX หรือเปล่าจำไม่ได้ชื่อร่างจำไม่ได้ต้องมาเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันนะครับ ไปต่อนี่มีเบฟเวล50มีเวล100มีพาราดอกนะครับนี่มี EVO เฟส3มีมอเตอร์ไซค์บิลมีกีดบิสซาดมีเกนมุเวลอะไรเนี่ยเวลล้านป่ะเมื่อกี้เวลล้านป่ะ สวยเลยไหนนี่ เมื่อกี้แวบๆเป็นมือหนึ่งป่ะ ยังไม่รู้ไปต่อ นี่ก็เป็นส่วนของอะไรโอ้โหมาซีรีส์ Ex-Aid ซีรีส์บิลมาเต็มเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปดูกันเองแล้วกันนะชึบไปต่อรันบายรายการอื่นถัดไป รายการถัดไปเป็น อุ้ยลั่นๆนะมีบิลสปาร์คมาด้วยมีสไนป์มานะครับแล้วก็มีเอ็กเซมีคอส มีโคนอสมีเยอะเลยนี่มีบิลนินจาก็มา โอเคมาสู่รายการถัดไปคือมือหนึ่งแบบลั่นๆทุ่มๆนะครับ พอใจไหมเห็นถามหากันมาเยอะก็อยู่ในลังนี้นี่แหละโอเคมาให้ดูกันชัดๆเลยตัวแรกเป็นตัวอะไรดี โอเคครับผม มือหนึ่งลั่นพอไหม ต้องแบบนี้ใช่ป่ะ เอาเข้ามาตั้งทีใช่ไหมต้องแบบหนักๆเนาะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ก็ Evil ไปเลยคู่แรกนะครับเป็นงานมือหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะนี่เป็นงานมือหนึ่งทั้งหมดเลย ก็จะเป็น Element นะครับนะ ซึ่งแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงว่า เอามาปล่อยราคาสร้างบ้านครับราคามิตรภาพอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่มิจฉาชีพนะเพื่อนๆสบายใจได้ เลกูล่ามาแล้วนะครับผมมือหนึ่งเหมือนกันนะจากซีรีส์รีไวท์นะครับ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ยต่อมาเป็นอะไรเอ่ย Holy Life มาแล้วนะนี่ที่เป็นร่างขอบดำก็มีนะ มือหนึ่งนะเมื่อกี้มือหนึ่งนะมือสองขายไปแล้ว ต่อมาเป็นอะไรคาชิโดกินะครับไกมุนะครับผม คาชิโดกิแล้วก็จะเป็นส่วนเดอะบีมาแล้วซีรีส์คาบุโตะมาแล้วครับ เห็นถามหากันเยอะเลยซีรีส์คาบุโตะก็ไม่มีเดอะบีมาแล้วนะตัวอื่นๆยังไม่รู้ยังมีเศษกล่องอยู่แต่ยังไม่รู้ครบไหมนะเดี๋ยวมารอดูกัน เอาอะไรต่อดีเอาอะไรต่อดี เดอะบีนะ เอาอะไรดีเป็นงานเศษละเอาอะไรดี นี่ก็เป็นไซโค ซอสแมนนะเอ็กซอร์แมนเป็นคาลิเบอร์จาโอนะครับผมจาโอคาลิเบอร์มือหนึ่ง เห็นตามหากันเยอะซีเซอร์ต่อเลยละกันจากซีรีส์ริวคิ เอ้ยอย่างนี้ต้องลั่นๆดิโฮโรบิมือหนึ่งก็มานะ นี่ โฮโรบิ เดี๋ยวชิโนบิแหมโฮโรบิมางงเลยคนละตัว มาแล้วครับคาลิเบอร์ใช่ป่ะเอ้ย ไม่ใช่นั่นมันดาโกนิกคนละตัวคนละตัว มาคาลิเบอร์ลอยมาแต่ไกล ต่อมาเป็นคูกะมาแล้วครับเป็นโชโดะนะนี่เบอร์3เบอร์4เบอร์5นะเป็นร่างแบบฟอร์มเลยไททันฟอร์มเปกาซัสฟอร์มนะครับแล้วก็ ร่างนั่นแหละ แต่ไม่รู้นะมีเบอร์1เบอร์2มาไหมตอนนี้เป็นไรเป็นไร ซาเบล่ามาแล้วนะครับนะ ซาเบล่ามาแล้วมือหนึ่งด้วย กล่องมันจะยาวกว่าเพื่อน <laughs> บอกได้คำเดียวยาวกว่าเพื่อน ต่อมาเป็นอะไรครับต่อมาเป็นอะไรเอ่ย โอเคเศษอีกตัวหนึ่งเจอแล้วครับเป็นเดอะบีมาโอเคมา2ตัวครับรอบนี้สวยเลย ไปต่อเลยครับเดอะบีมาละ ถัดจากเดอะบีเป็นอะไรดีไอเดนโอแอคฟอร์มก็มาว่ะนี่จะเป็น น้องกล้วยฮะน้องกล้วยไอ้มาแล้วครับ เดนโอแอคฟอร์มได้แล้ว1คู่นะเป็นมือหนึ่งนะครับผม ดูต่อไปเลยว่าจะได้ตัวอะไรก็จะเป็นคิมสันมาละเซเบอร์คิมสันมาละมือหนึ่งเลยเห็นตามหากันมาเยอะ รอบนี้ของมาเติมนะครับ F กันให้ทันนะเฮ้ยกล่องม่วงนั่นคืออะไรอ่ะเพื่อนๆเห็นปะเห็นปะ โรดฟอร์มนะครับผม การฟอร์มโรดฟอร์มน้ำตัวสีฟ้า โอเคมาแล้วมาแล้วจะมี body มาอีกสักกล่องไหม อยากได้ body มากดูเรนดอลครบเรียบร้อยไปต่อเลยดูเรนดอลครบ มือหนึ่งนี่หายากอยู่ เอาจริงเมื่อก่อนนี่มาพึบ โอเคไซโคเอ็กซอร์แมนมาแล้วครับ มาแล้วร่างนักดาบแห่งแสงนะแห่งแสง ต่อไปเป็นอะไร โอเคเป็นไลฟ์นะครับผมน้องชายของรีไวท์นั่นเองนะโอเคไปต่อไปอะไรไปอะไรดีไปอะไรดี เป็นอะไรดีเป็นอะไรดี โอ้ยได้ body มาอีกแล้วได้มา2ตัวเลยครับนะ เป็นฟอร์มของ X นะครับกับฟอร์มกันฟอร์มนะฮะ X ฟอร์มกับกันฟอร์มโอเค เมซึโบะ จินไลไม่ใช่อิคาดาซุชินะครับผมตัวนี้ โอเคอิคาซุชิไปแล้วนะครับมือหนึ่ง หายากอยู่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ได้มามือสองทั้งนั้นเลย มือสองเนี่ยยังมีสต็อกอยู่นะราคาก็ต่างนิดนึง กับชิโนบิไปเมื่อกี้มาดูสุดขวาเลยสุดขวาลังเป็นอะไรเอ่ยนี่ดีนะว่าไม่ได้กระแทกอะไรมาเนี่ย โอ้โหโยมิมาแล้วนะครับมาล่างสุดยอดมือหนึ่งด้วยมือหนึ่ง นี่เป็นอะไรเนี่ย โอมาจิโอราชามาแล้วครับโอ้ยเพื่อนๆรอคอยตัวนี้กันมาถามหาในไลฟ์กันเยอะมาก โอเควันนี้ต้องมีแตกแล้วอ่ะ แน่นอนไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงไหนเหมือนกันนะเนี่ยพูดยากมากโอมามาด้วยรอบนี้ โอมาจิโอก็มา ต่อไปเป็นอะไรดี ของเด็ดมาละต้องมาดูตัวถัดไปละโอมาจิโอแล้วเป็น เอียงเนี่ย โอเคหลอดบาลอดเมลอนนะฮะเมลอนโซดานะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม โอเคครบคู่แล้วไปลงตะกร้าไปซะ ถัดไปเป็นรายการไหนดีครับ รายการไหนถัดไป อ้าวโอเค Watch Finally นะครับผมมาแล้วครบคู่ไป1ตัว เท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่เจอเศษเท่าไหร่นะยังไม่เจอเศษอยู่ส่วนไอ้2ตัวนี้เรียบร้อย ต่อไปเป็นไร ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวหายากเห็นถามหากันมาเยอะแต่จำชื่อร่างไม่ได้แต่เพื่อนจะส่งภาพนี้มาให้กันเยอะมากในแชท โอ้ส่งมาเยอะมากพี่ครับมีตัวนี้ไหมแอดมินมีตัวนี้ไหมเนี่ยมาละ ฟอร์คอนมาแล้วครับฟอร์คอนมาแล้วมือหนึ่งด้วยวิ่งงามๆบอกเลยว่างามๆฟอร์คอนมือหนึ่ง ไซเรนยังมีนะไซเรนยังมีเอสปาด้าที่เป็นร่างพระจันทร์เสี้ยว ทำไมมีแต่เศษอะลูก อีกมี body ไหมอ้าวโอเคก่อน body ก็จะเป็น แรบบิทดากอนนะครับผม ไม่ใช่แรบบิทแทนนะแรบบิทดากอนนี่เป็น element นะครับ โอเค element แล้วไงต่อโอเค element primitive primitive นะ เอ๊ะชื่อร่างมันจะประมาณนี้แหละไม่ primitive ก็ element หรือว่า2คู่มาจับคู่กันนี่แหละจำชื่อร่างไม่ได้ อ้าวเบรดมาครบครับเบรดมาครบแล้วอุ้ยร่างสีขาว จำชื่อข้อมูลร่างไม่ได้นะเพื่อนๆขออภัยใครรู้คอมเมนต์กันมาทีนะ โอเค ถัดไปนะครับเป็นในกล่องของ body หรือเป็น part ของนากิ โอเค2ตัวนี้ครบสบายใจแล้วครับ แล้วก็ชิโนบิ โอเคชิโนบิครบกันฟอร์มเรียบร้อยสภาพดี เท่าที่ดูนะครับเพื่อนๆมีแต่กล่อง SG นะเท่าที่ดูอ้าวมีเศษมานั่นเองก็คือเศษโชโดเมื่อกี้นะครับที่ไม่ครบตัวนะนี่เป็น SG นะครับ จากซีรีส์ X นั่นแหละ นี่เป็นอะไรBrave นี่เป็น SG Brave มือหนึ่งนะเพื่อนๆถ้าที่ดูเนี่ยมือหนึ่งหมดเลย อุ้ยคู่แฝดก็มาคู่แฝดมาแล้ว ต่อไปเป็นไรไกมุไกไก่ไก่ไก่ไม่ใช่ผิด โฟเซ่ก็มาครับโอเคต่อไปเป็นไรต่อไปเป็นไร เอ็กเซอยู่ยังเอ็กเซอยู่ยังดีอันไหนมีไดเห็นวิสัทมีโอ๊ตละ double ครับอันนี้โอเค ไดเป็นไงอุ้ยสวย ไดสวยแล้วไงอีก ปึ๊บ สไนด์สวัสดีครับนั่นเลย อันนี้เป็นอะไรต่อ อุ้ยนี่ก็สวยเหมือนกัน ไป วิสาก็สวย แล้วอีกโอ๊ตงามมากอันนี้งามมาก อ่ะโอเคถัดไปไปแล้วอีก เอ็กเซดร่างหลักโอเคเอ็กเซดร่างหลักหลักอะไรต่อแล้วอะไรต่อ เอ็กเซดอีกร่างหนึ่งเนี่ยจำร่างไม่ได้ละ <laughs> เยอะมากร่างเยอะมากจริงๆแต่จำชื่อร่างไม่ได้ฮะ โอ้เวล5มาแล้วเวล5มาแล้วฮะเกาะมังกรนะฮะเกาะมังกรมาละสไนด์อ่ะโอ้ยโอเคร่างหลักเลยดี โอเคถัดมาจะเป็นส่วนของ bottle นะครับจากซีรีส์บิวนะนี่ก็เป็นมือหนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะมาดูกัน ไปเล่นกับเข็มขัดบิลไดเวอร์ได้เลยเป็นโรกนะครับผม เป็นโรกเอ้ย ไนโรก โรกมันตัวสีม่วงโทษที เป็นอะไรนี่โอ้ยงามงามทั้งนั้นเลย หยิบมาเลยครับ ให้ดูนี่เป็นของโอ๊ตนะ เนี่ยใครสายงานกล่องเนี่ยเก็บอย่างเงี้ยสบายมาก ใครสายกล่องนะแบบ อย่างเงี้ยอย่างชอบ โอ๊ตแล้วไงต่อวิซาแต่นี่ข้างบนเป็นบิวนะแต่ข้างล่างเป็นวิซานะโอเคเขาดีไซน์กล่องมาเฉยๆแหละแซวเล่นแซวเล่น นี่แต่โอ๊ตทำไมฝากล่องมันเป็นโอ๊ตล่ะ เนาะบิวครับบิวร่างหลักนะ นี่ตรงอยู่ตรงฉบับอยู่ บิวแรบบิทแทงนะฮะ นี่เป็นอะไรครับหยิบมาเป็น EVO นะครับผมนี่สวยเลย EVO นะครับคอบร้านะคอบร้า โอเคถัดไปเป็นอะไร เป็นบิวนะฮะนี่แรบบิทแทง ไอออเรนจ์นี่ออเรนจ์ไกมุแหมไปแรบบิทแทงเฉยไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ EVO คู่นะครับนี่เป็นเหมือนเป็น bottle คู่เลยที่เอาไว้ใช้ในเข็มขัด EVO Driver มือหนึ่งบอกได้คำเดียวว่าลั่นๆแน่นอน นี่ก็เป็นกีสนะฮะ ไม่ใช่กีสในเลวะเรื่องที่4นะไม่ใช่นะคนละกีส โอเคครับเพื่อนๆก็ขอบพระคุณนะครับผมก็จะเป็นส่วนของเพจนะครับเป็นเพจ Model Shop All cartoon นะเพื่อนๆก็กดติดตามกดไลค์มีซื้อขายรับ Wallet นะครับไม่มีค่าธรรมเนียมบวก20ส่วนต่อมาเป็นของ Shopee นะครับผมมีเก็บเงินปลายทางหรือจะ SPay Later ก็ได้ครับผมสะดวกอย่างไหนก็ไปทางนั้นครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ TikTok Shop นะครับก็จะมีขึ้นไลฟ์สดมีเก็บปลายทางเหมือนกันจะมาดูของกันก็ได้ยินดีครับผมส่วนถัดไปก็จะเป็นโกจิก็อตก็จะเป็นพอดแคสต์คุยเรื่องราวต่างๆนะครับผมมากดติดตามแล้วก็รับชมกันได้นะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ก็จะเป็นการ์ด KamenRider แจกฟรีทุกออเดอร์นะครับนี่สั่งมาเรื่อยๆนะแจกทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ